สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ OverGame สถานีของคนรักเกมนะครับผม วันนี้เรามาเล่นเกม Two Player Games กันนะครับผม มีเกมหลายเกมให้เล่นมากมายเลยนะครับผม เป็นเกมที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้ในเครื่องเดียวกันนะครับผม เราไปลองไปเล่นดูกันดีกว่าครับ เป็นเกมปิงปองกันนะครับ มีให้เลือก 2 แบบก็คือเล่นกับเพื่อนนะครับ เล่นกับคอมพิวเตอร์นะครับ เราลองเล่นกับคอมพิวเตอร์ดูครับ มา ลองตีดู ตีไปปุ๊บนี่รับอย่างนี้ครับ รับอย่างนี้ครับ นี่ ขยับอย่างนี้ครับ แค่เอาเลื่อนไม้ปิงปองมาให้โดนครับ นี่ตี แล้วจะแพ้กันไหมเนี่ย เอ้ย รับได้เหรอ นี่แน่ โอ้โห เมื่อไหร่จะจบเนี่ย นี่แน่ นี่ขึ้นนาเน็ต เอ้ยปิงปองไม่ใช่เทนนิส โอ้นี่แน่ เมื่อไหร่จะจบครับ ขึ้นอยู่กับความอดทนของแต่ละคน ขึ้นอยู่กับความอดทน นี่แน่ ไปครับ นี่ตีเข้าไป ซ้าย ซ้าย โอ้โห รับพลาดครับ พลาดแล้วทีนี้ ออกมา เอาคืน ตีไป ตีไป โดนนำแล้ว 1-0 โดนไปอีก เอ้ย รับไม่ได้ รับพลาด 2-0 แล้วครับ โอ้โห ตีไปอีก ตีไป เราจะได้สักแต้มไหม นี่แน่ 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 ตีไปทาง นี่แน่ นี่โยกเหรอ โยกเหรอ โยกเหรอ นี่ ตีแรง นี่แน่ เอ้ย ได้ครับ ตีมตื้นมา 1-2 ครับ เนี่ย เสิร์ฟไป นี่ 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 เล่นไปเรื่อยๆ ตีเข้าไป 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 โยก โยกซ้าย โยกขวา โยกซ้าย โอ้ ตีออกเฉย 3-1 ครับ อันนี้คือเกมปิงปองนะครับผม ลองไปเล่นเกมอื่นบ้างนะครับ สปินบอลครับ ดูสิจะเล่นยังไง เป็นเล่นลูกข่างครับ เอ้ย ขยับ เล่นซ้ายขวาแล้วขยับ ขยับไป แล้ว โอ้เด้งออกไปเลย แพ้แล้วครับ แพ้คอม นี่ นี่แน่ นี่ นี่ โอ้ย ร่วง ร่วง คือใครร่วงก่อนเนี่ย คือแพ้ครับ เอ้ย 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 โอ้โห เอ้ย นี่แน่ เล่นกับเพื่อนมันมากครับ เกม เอ้ย โอ้โห แพ้ครับ โอเคครับ เกมต่อไปเป็นเกมพูลนะครับ มาลองเล่นกัน เกมยิงสนุกเกอร์ครับ ยิงสนุกเกอร์ไป สลับกันเล่นครับผม คนละทีครับ ตา อีกข้างครับ ลงมาแล้ว สีแดง สีน้ำเงิน ยิงกันมั่วเลย ตาเราแล้ว ยิง โอเค ลงไป1ลูก นี่ ไงต่อ ตาอีกฝั่งครับ เราได้2ลูกครับ เราต้องยิงสีอะไร สีแดงใช่ไหม ยิงครับ ยิง โอ้โห ยิงไปไหนเนี่ย โอ้โห มั่วเกิน นี่ยิงใส่ยิงกลับข้างครับ กลับข้างกันนั่นเลยสีแดงเข้าเฉยเอาขาวลงอีก ยิง ป๊าบนี่อย่างนี้ครับยิงไปเป็น 5-1 ครับ ยิงอีก สีน้ำเงินไหม สีน้ำเงินไหม ยิงแบบ double เลยปั๊บไม่ลง ลงมาแล้วโอ้โห 6-2 ลงมาแล้วครับ แหมเป็นไง เกมพูลนะครับ ปึ๊บ ยิง สีให้หมดไหม มันซ่อนอยู่ตรงนั้นทำไง ปั๊บสลับกันอันนี้เกมพูลครับเล่นไปเรื่อย มี tic-tac-toe ครับ tic-tac-toe ก็คือ เล่น OX นั่นเองครับสลับกันครับเราเล่นก่อนแล้ว ฝั่งตรงข้ามครับเลือกมา กันไว้ นี่คือสูตรครับสูตร เรียบร้อย <laughs> สุดยอดเป็นไง เกม OX ครับมีเกมซูโม่เฮ้ยโฆษณาก่อนครับ เจอโฆษณาเข้าให้ ก็คือต้องรอโฆษณาเสร็จก่อนครับแล้วก็ ถึงจะเล่นต่อได้ครับอันนี้มันก็จะเป็นโฆษณาให้เราไป ลง เกมเล่นเพิ่มเติมครับอันนี้เกม เหมือนกับเตติสครับที่แต่ใช้ IQ ความสามารถ นิดหน่อยครับ โฆษณายังไม่เสร็จเลยโฆษณานานมาก เรียบร้อย บล็อกคุโดคุนะครับไปโหลดกันเล่นได้นะ โอเค เกมต่อมาเป็นเกมซูโม่ครับเล่นดู มา โอ้ยอย่ายังไม่ทันขยับเลยครับ อ๋อต้องกดรัวๆครับอันนี้กดรัวๆครับใครกดรัวกว่าชนะกดรัวกว่าชนะกดรัวกว่า นี่สุดยอด ก็เป็นเกมซูโม่นี่ สุดยอด จะชนะเราได้ไงนี่รัวกว่า เรียบร้อยชนะครับ 3-1 ก็มีเกมหลายเกมนะครับเยอะแยะมากมายให้เล่นนะครับผมก็ไปหาโหลดกันได้ครับผมชื่อว่าเกม Two Player Game นะครับผมนี่มีเกมเยอะแยะมากมาย มี mini soccer ลองดู นี่เตะบอลครับเตะบอล เตะบอล เอ้ย โอ้ยเล่นยังไงเนี่ย นี่ครับ อ๋อใช่ไหมอย่างนี้ขยับอย่างนี้ครับป๊าบยิงป๊าบโอ้ย ลงมาสิ ยิง ยิง อ้าวเข้าเฉย <laughs> เล่นยากมา มีเกมตั้งหลายเกมครับให้เล่นอย่างเช่นมินิกอล์ฟนี่ก็มี ลองเล่นมินิกอล์ฟยิง ตีกอล์ฟครับตีกอล์ฟ เล่นคล้ายๆสนุกแน่เลยลงหลุม สลับกัน แข่งกัน ลงไหม ปุ๊บปุ๊บไม่ลงจะยิงลงได้ไง โอ้โหสุดยอดคอมนี่โกงจริงเลย โอเคมีเกมหมากรุกก็มีครับหมากรุกก็มี หมากรุกให้เล่นครับ เล่นไปกด หมากรุกอาจจะเป็นหมากรุกฝรั่งนะครับ กินเลยเดินมาให้กินเฉย ไปครับ โอเคก็เล่นหมากรุกโอ้โดน กินไปแล้วโอเคนี่ครับมีหมากรุกให้เล่นมี sword thrower ปามีดอะไรอย่างนี้ครับ นี่ ปาไปปาไปปารัวปารัว ปาให้โดนไหนปาให้โดนอะไรปาให้โดนอะไร โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนปาให้โดนเป้าแค่นั้นปาให้โดนเป้าปาให้โดนเป้าปาให้โดนเป้าครับ โอ้โหโอ้โห เรียบร้อยชนะครับโอเคเป็นไง มีบาสเกตบอลก็มี นะครับ โอ้เล่นยังไง เล่นยังไงเนี่ย อ๋อ เล่นจับที่บอลครับชุดลงไปแล้วหนึ่งลูก โอ้โหโยนอย่างนี้นี่เอง โอ้โดนไปแล้วสองลูก โอ้โหเล่นยากบาสเกตบอลนี้เล่นยากเลยลงมา ลงได้ครับ เอาลงเหมือนกัน โอเคมีเกมรถถังให้เล่นด้วยครับรถถังก็มีครับผม รถถังก็มี โอ้โหยิงยิง ยิง อ๋อขยับ อ๋อด้านซ้ายใช้ขยับแล้ว นี่ยิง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 อ๋อยิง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 กดนี่ยิงยิงนี่เนี่ย นี่ นี่เนี่ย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  นี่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 อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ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  อ๋อยิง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 ไป โอ้โอ้โอ้ นี่แน่3 3 3 2เรียบร้อย สุดยอดชนะครับ โอเค โฆษณาแล้ว โฆษณาก็จะมีโฆษณาให้เรา เห็น ว่ามีเกมอะไร เล่นบ้างนะครับ นี่ครับ เป็นโฆษณาเกมนี้ก็มีโฆษณา ต้องลองดู ว่าเกมนี้เป็นยังไงก็สามารถโหลดกันได้ครับเกมชื่อว่าอะไรไม่แน่ใจ เนี่ยมีคนพยายามจะคิด หาทางออกอยู่นะครับว่าทำยังไง มีหลายเกมนะครับที่ให้เล่นมีเกมงูมียิงลูกโทษมีแอร์ฮอกกี้มีซูโม่ นะครับ มีชิปแบทเทิลรัสซาซามิโอ้โหเยอะแยะให้มากมายสามารถไปโหลดกันได้นะครับไปโหลดกันมาเล่นได้ครับสำหรับเกมที่ชื่อว่า Two Player Games นะครับผมเป็นเกมเล่นกันในเครื่องเดียวนะครับ ระหว่างเพื่อน2คนนะครับผม ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย